กิจกรรมบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ในวันนี้นะคะคุณครูจะพาเด็กๆมาทดลองตะเกียบทรงพลัง ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีเด็กๆ อนุบาล 2/4 ที่น่ารักทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูเจนนะคะ เด็กๆ วันนี้คุณครูเจนจะพาเด็กๆมาทดลองวิทยาศาสตร์นะคะ ในกิจกรรมบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะกิจกรรมที่คุณครูจะนำมาฝากเด็กๆนะคะ มีชื่อกิจกรรมว่าตะเกียบทรงพลัง เด็กๆอยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าตะเกียบเนี่ยทรงพลังหมายความว่ายังไง และตะเกียบเนี่ยมีพลังได้ยังไง ก่อนอื่นเลยนะคะ เราก็ต้องไปดูอุปกรณ์ในการทดลองกันก่อนเลยนะคะ เด็กๆไปดูกันเลย
และอุปกรณ์ในการทดลองของเราก็คือ ตะเกียบ ข้าวสาร ขวดน้ำพลาสติก
ค่ะเด็กๆ เมื่อสักครู่เด็กๆก็ได้ดูกันไปแล้วนะคะ ว่ามีอุปกรณ์อะไรที่เราจะต้องใช้ในการทดลองตะเกียบทรงพลังบ้างนะคะ จากนั้นค่ะเรามาดูวิธีการทดลองกันเลยนะคะ เด็กๆ เมื่อเด็กๆดูวิดีโอนะคะ เด็กๆสามารถทดลองไปพร้อมกับคุณครูได้เลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เด็กๆ ให้เด็กเตรียมขวดนะคะ เด็กๆเราจะมากรอกข้าวสารกันนะคะ คุณครูจะใช้เป็นกรวยนะคะ ในการกรอกข้าวสารลงไป แต่ถ้าเด็กๆไม่มีกรวยสามารถใช้กระดาษนะคะห่อเป็นกรวยแล้วก็ตัดตูดนะคะ ให้มีรูตรงนี้นะ คุณครูจะทำการ เด็กๆใส่ให้เต็มขวดเลยนะคะ เด็กๆต้องหาอะไรมาลองด้วยนะคะ เพราะว่าบางทีถ้ามันหกหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เด็กก็จะเก็บยากเนาะ เด็กๆหาถาดหรืออะไรมาลองนะคะ เด็กๆ คุณครูจะกรอกให้เต็มขวดเลยนะคะ เด็กๆ ยังไม่เต็มค่ะ เด็กๆกรอกให้เต็มเลย เมื่อได้อย่างนี้แล้วนะคะ เด็กๆ เด็กๆทำงี้ เอาขวดนะคะ ที่ข้าวเต็มแล้ว เด็กเอาเคาะ เอาเคาะให้ข้าวนะคะ ลงไปแน่นๆเลย เห็นไหมคะ เมื่อกี้ยังเต็มอยู่ แต่คุณเจนเคาะมันก็จะลดลงไปอีกเด็กๆ เคาะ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  เมื่อเสร็จแล้วนะคะ เราหยิบอุปกรณ์ของเรามาเลยค่ะ ก่อนที่จะเสียบลงไปคุณเจนจะเสกคาถาโอมเพียง เด็กๆมาดูกันนะคะว่าตะเกียบ จะสามารถยกข้าวสารขวดนี้ขึ้นมาได้หรือเปล่า เรามาลุ้นกันเลยนะเด็กๆคุณเจนเสกคาถาแล้วนะคุณเจนก็จะพอเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆเสียบลงไปเลยค่ะ ค่ะเด็กๆครูเจนก็เสียบตะเกียบลงไปในขวดที่มีข้าวสารเต็มเลยนะคะเต็มเลยนะนี่เห็นไหมเต็มเลยเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าตะเกียบของครูเจนเนี่ยจะมีพลังจริงๆหรือเปล่าเด็กๆมาช่วยครูเจนนับนะคะนับ1ถึง3แล้วครูเจนจะยกขึ้นมา นับพร้อมกันค่ะ1 2 3ครูเจนจะยกแล้วนะ ว้าวเด็กๆครูเจนสามารถใช้ตะเกียบยกข้าวสารที่เต็มขวดขึ้นมาได้ด้วยค่ะเด็กๆลองยกอีกหนึ่งรอบ ว้าวเป็นยังไงคะยกขึ้นมาได้ด้วยเด็กๆว่าตะเกียบครูเจนมีพลังจริงๆหรือเปล่าหรือว่ามันเกิดจากอะไรคะเด็กๆเกิดจากอะไรใครรู้บ้าง เดี๋ยวเราไปดูผลการสรุปผลการทดลองกันเลยนะคะเด็กๆ
ง่ายๆนะฮะในหลักวิทยาศาสตร์เขาเรียกว่าแรงเสียดทาน แรงเสียดทานระหว่างเมล็ดข้าวกับตะเกียบเนี่ยมันมากกว่าน้ำหนักของข้าวสารที่อยู่ในขวดนี้นะฮะก็ทำให้เราเนี่ยเวลาปักตะเกียบลงไปเนี่ยมันก็เลยดึงขวดขึ้นมาได้
ค่ะเด็กๆ เมื่อเด็กๆได้ทดลองไปแล้วนะคะ ต่อไปคุณครูก็จะพาเด็กๆมาสรุปผลการทดลองนะคะเป็นบันทึกหลังการทดลองของเรานะคะ เด็กๆเด็กๆหยิบแผ่นนี้ขึ้นมานะคะ ที่คุณครูแจกไปนะ เป็นใบสรุปผลการทดลองของเรานะคะ เด็กๆเริ่มดูจากหัวข้อนะคะ เป็นการทดลองวิทยาศาสตร์นะคะ บรรทัดถัดมาก็จะเป็นชื่อเรื่องของเรา ชื่อเรื่องอะไรคะเด็กๆ ตะเกียบทรงพลังนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะถัดไปข้างล่างนะเด็กๆก็จะเขียนว่าอุปกรณ์ในการทดลองนะคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนพร้อมกัน คุณครูมีให้ทั้งหมด3ช่องนะคะ การทดลองอุปกรณ์ในการทดลองของเราก็มีทั้งหมด3อย่างเช่นกัน อย่างแรกคืออะไรคะเด็กๆอย่างแรกคือขวดพลาสติกนะคะ เด็กๆก็วาดลงไปในช่องแรกนะคะ ช่องถัดมาค่ะเด็กๆมีอะไรคะอุปกรณ์อย่างที่2ข้าวสารนะคะ และช่องสุดท้ายค่ะเด็กๆคืออะไรคะอุปกรณ์อันสุดท้าย ตะเกียบนั่นเองค่ะเด็กๆเด็กๆคะใครเขียนชื่อได้สามารถเขียนชื่อลงไปได้ด้วยนะคะ ชื่อของอุปกรณ์แต่ละอย่างนะคะเด็กๆ ต่อไปมาดูช่องข้างล่างค่ะ หัวข้อก็คือสรุปผลการทดลองนะคะเด็กๆก็คือให้เด็กๆวาดรูปผลการทดลองที่ได้นะคะ ก็คือวาดรูปขวดน้ำแล้วก็มีข้าวสารอยู่ในขวดนะคะ แล้วก็วาดเป็นตะเกียบโผล่ขึ้นมาข้างบนนะคะ ถ้าใครสามารถวาดเป็นรูปแบบเด็กๆสามารถจับวาดรูปเด็กกำลังจับตะเกียบที่มีขวดน้ำขึ้นมาด้วยอย่างเงี้ย ถ้าใครวาดได้วาดได้เลยตามจินตนาการเลยนะคะเด็กๆ และอย่าลืมข้างล่างค่ะ เขียนชื่อนามสกุลชั้นแล้วก็เลขที่ให้เรียบร้อยนะคะเด็กๆสำหรับวันนี้ครูเจนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ และครูเจนจะรอดูผลงานของเด็กๆนะคะ บ๊ายบายค่ะ